สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผม วันนี้ผมจะขอมาพูดถึง opinion แล้วกันนะ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับคำว่า bespoke นะน่าจะเป็นสิ่งที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะฟังอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเราจำเป็นที่ต้องตัดสูทหรือแจ็คเก็ตแบบ bespoke จริง ๆ หรือเปล่านะ ผมเชื่อครับว่าหลาย ๆ คนเนี่ยถ้าเริ่มเข้าใจเรื่องสูทหรือว่าเริ่ม get into การแต่งตัวสไตล์นี้นะครับ น่าจะต้องมีสิ่งที่ค้างคาในใจอย่างหนึ่งนะ ก็คืออยากจะลองตัดสูทเป็นแนวแบบ bespoke นะครับ ซึ่งเจ้า bespoke เนี่ยก็คือการตัดชุดสูทหนึ่งชุดนะครับจากหนึ่ง pattern นะเพื่อคนคนเดียวนะครับ ซึ่งคำว่า bespoke เนี่ยมันมาจากคำว่า bespeak ก็คือเป็นการสั่งออเดอร์นะผันกลับมากลายเป็นคำว่า bespoke ซึ่งต่อยอดจากคำว่า spoken for คำว่า spoken for เนี่ยก็คือเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้หรือชุดสูทตัวนี้ครับถูกตัดเย็บขึ้นมาสำหรับใครสักคนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของคำว่า bespoke แล้วกันนะ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะทดลองตัด bespoke แหละ แต่ว่าก็จะมีคำถามในใจอยู่เหมือนกันว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า แล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องตัดถึงขั้น bespoke นะ เดี๋ยวเรามาลองคุยถึงคำว่า bespoke ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าพูดถึงคำว่า bespoke เนี่ยจริงๆเขาอยู่กับเรามายาวนานกว่า สองร้อย ปีแล้วครับ เพราะว่าการตัดเสื้อผ้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันมีมาช้านานมากแล้ว แล้วก็ถือเป็นสิ่งที่ชนชั้นสูงนะครับเลือกตัดเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนอะสิ่งที่ดั้งเดิมมากๆเลยก็ต้องยกให้ความเป็นอังกฤษเนอะ bespoke สูทที่โด่งดังมากๆบนโลกใบนี้ก็เริ่มต้นในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ถนน Savile Row นะครับซึ่งอยู่ในลอนดอนมีหลากหลายช่างมากๆ หรือห้องเสื้อนะครับอยู่ที่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Anderson and Sheppard Henry Poole หรือแม้กระทั่ง The Huntsman เนี่ยก็อยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถือเป็นร้านตัดสูท bespoke อันดับ top ๆของโลกใบนี้เลยครับผมหลายๆท่านอยากจะมี bespoke สูทสักชิ้นที่ตัดจากห้องเสื้อที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับ top ๆของโลกแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วก็การมีสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะ ซึ่งผมเองก็รู้สึกเชียร์นะครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสประสบการณ์การตัด bespoke สูทจริงๆ จากประเทศอังกฤษสักครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากว่าสิ่งที่คุณได้มาจากการ spend เงินออกไปเนี่ยมันคือ craftsmanship ที่หาตัวจับได้ยากเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถหาได้จากร้านสูททั่วๆไปนะครับ craftsmanship ที่ว่าเนี่ยก็คือตั้งแต่เริ่มการวัดตัววาด pattern ตัดชิ้นผ้ารวมไปถึงการตัดเย็บใดๆก็ตามครับ รายละเอียดเหล่านี้เนี่ยคือ craftsman ที่เราต้องสั่งสมประสบการณ์ค่อนข้างมากเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ซึ่งสูทหนึ่งชุดเนี่ยก็มีชิ้นผ้าที่ต้องตัดมากกว่า สามสิบแปด ชิ้นเนอะจริงๆก็มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนในการตัดเย็บรวมกันเนี่ยมากกว่า สองร้อย ขั้นตอนเนี่ยจริงๆก็ สองร้อย ร้อยยี่สิบแปด ขั้นตอนจากมาตรฐานในการตัดเย็บนะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงขั้นตอนการ fitting ณจังหวะที่ต้องดึงผ้าออกหรือว่าการเย็บกลับเข้าไปใหม่นี้นะครับ ขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยถูกทำขึ้นด้วยมือทั้งหมดครับ แล้วก็ทำโดยช่างที่มากประสบการณ์ อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ Bespoke Suit เนี่ยให้ได้มากกว่าเสื้อผ้าหรือชุดสูทแบบอื่นเนอะ Bespoke Suit เนี่ยยังอ้างอิงเรื่องตัวเลขน้อยนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วของ Bespoke เนี่ยอ้างอิงกับสายตาของ tailor นะหรือ Master Tailor นะครับ เขาจะวัดสัดส่วนต่างๆเนี่ยเป็นตัวเลขก็จริง แต่ว่า once ที่เขาเริ่มตัดออกมากลายเป็นตัวแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มมองครับ แล้วก็พิจารณาว่าแบบจุดไหนที่มันควรจะเอาเข้า มันควรจะปูดออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง Master Tailor เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยละกันที่ทำให้เราเนี่ยเลือกเข้าไปตัดกับห้องเสื้อต่างๆนะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยที่ Bespoke Suit ให้ได้มากกว่าสูทประเภทอื่น ก็คือการตัดเย็บครับ ลักษณะของการตัดเย็บ Bespoke Suit เนี่ยก็คือการตัดเย็บด้วยมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกชิ้นถูกตัดด้วยมือแล้วก็เย็บด้วยมือนะครับ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยมันทำให้การให้ตัวของผ้าเนี่ยไม่เหมือนกับการเย็บแบบ Machine Stitch หรือว่าใช้เครื่องจักรนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยคงเป็นเรื่องการฟอร์มเข้ากับร่างกายทำได้เร็วกว่าการตัดเย็บแบบใช้เครื่องจักรนะครับผม ก็อันนี้ถือเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันของการเลือกที่จะตัดแบบชุด Bespoke Suit เนอะซึ่งถือว่าการขึ้นไปถึงจุดที่เรียกว่าตัด Bespoke Suit แล้วเนี่ยถือเป็นจุด top แล้วล่ะครับของการเลือกตัดทีนี้จะเลือกตัดจากช่างไหนเนี่ยอาจจะต้องดูรายละเอียดของการตัดอีกทีนึงนะครับว่าห้องเสื้อนี้เก่งสไตล์ไหน แล้วก็เราชื่นชอบสไตล์ของห้องเสื้อไหนเป็นพิเศษสำหรับชุดแบบไหนเป็นพิเศษเนอะซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมข้อมูลและประสบการณ์ของผู้ตัดเองนะครับทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่าเราควรจะต้องตัดเสื้อผ้าแบบใดกับห้องเสื้อแบบไหนนะครับผม มาดูข้อดีของ Bespoke Suit ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เสื้อสูทแบบอื่นให้ไม่ได้ละกัน เช่น เรื่องทรงครับ ทรงของ Bespoke Suit เนี่ยก็จะถูกตัดขึ้นมาเพื่อคนคนเดียวเนอะก็จะได้ทรงที่เฉพาะตัวมากๆ และเฉพาะเราโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีชิ้นเดียวหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้นะครับ การเลือกผ้าการเลือก detail ต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้แบบ freely มากๆ คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราสามารถเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะให้ Master Tailor เนี่ยช่วยไกด์เราก็ได้นะครับว่าเราควรจะต้องตัดแบบใดนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องพูดคุยกับ Master Tailor นะครับระหว่างการวัดตัวเนอะเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจเราว่าเราใช้ชีวิตแบบใด เขาจะได้ฟอร์มสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวออกมาครับว่าไอ้ ideal shape หรือ ideal ของชุดสูทในความคิดของเขาบนตัวคุณเนี่ยน่าจะออกมาประมาณไหนเนอะสองครับคือบางห้องเสื้อครับยังจะเก็บผ้าที่คุณเลือกตัดไว้นะคือในระยะเวลาหนึ่งและกันการใช้งานเสื้อสูทไปสักพักเนี่ยครับมันจะมีโอกาสที่บางชิ้นหรือบางส่วนของชุดสูทเนี่ยเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการนั่งการทำกิจกรรมบางอย่างหรืออุบัติเหตุบางประการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผ้าบางส่วนของชุดสูทครับจำเป็นที่จะต้องมีการซ่อมแซมนะซึ่งถ้าเกิดคุณเลือกเป็นผ้าแนววินเทจครับเขาจะสำรองผ้าส่วนหนึ่งเอาไว้ครับเผื่อว่าคุณจำเป็นที่จะต้องปรับแก้หรือว่าจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนชิ้นบางชิ้นของเสื้อสูทตัวนี้นะครับยังคงมีผ้าเหลือไว้ให้คุณแก้ได้ เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็น after service ที่ การตัดเย็บแบบอื่นเนี่ยไม่สามารถตอบสนองได้แล้วกันนะครับ ยกเว้นกรณีเดียวคือคุณยังคงเลือกผ้าเป็น running อยู่นะครับ หมายถึงว่าเลือกผ้าเป็นแบรนด์เนอะลักษณะแบบนั้นก็อาจจะสามารถหาได้ง่ายนะ แต่ว่าในเมื่อเราเลือกที่จะตัดเป็นแบบ bespoke แล้วเนี่ย ถ้าเขามีผ้าแบบ vintage ผมก็คิดว่าคุณก็ควรเลือกเป็นผ้า vintage เพราะว่าไหนๆก็จะตัดเป็นหนึ่งเดียวสำหรับตัวเราแล้วเนี่ย ผ้าที่เป็นหนึ่งเดียวสำหรับเราก็ดูมีเสน่ห์ให้เล่นเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกครับว่าพอมันเป็นการตัดด้วยมือทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะมีความให้ตัวที่สูงนะ ชุดสูทก็จะมีความให้ตัวแล้วก็รู้สึกฟอร์มเข้ากับร่างกายเราได้สวยงาม แล้วก็ได้แบบอย่างที่ต้องการตามสายตาของ Master Tailor แล้วกันนะของห้องสูทแต่ละห้องนะครับ เพราะว่าสไตล์หรือว่าเอกลักษณ์หรือ House Cut ของแต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันครับ อย่างบางที่ก็จะเลือกเป็นแนว boxy อย่างบางที่ก็จะเป็นแบบ soft tailoring เพราะฉะนั้นแต่ละที่ก็จะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีข้อสังเกตหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็น bespoke เนอะเราสามารถเลือกอะไรก็ได้ แล้วก็ช่างก็สามารถตัดได้อย่างใจนึกของเขานะครับ เพราะว่าการใช้ผ้าในการแบบฟอร์มรูปร่างสัดส่วนที่เป็น ideal ในมุมมองของ Master Tailor เนี่ย บางครั้งครับบางครั้งนะผมขอย้ำว่าบางครั้งนะครับ มันไม่สามารถจบได้ภายในชุดแรก มันจะมีการ adjust ใด ๆ ก็ตามเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะ เพราะฉะนั้นบางที่ครับหรือ tailor บางเจ้าเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องคุยกับเขา แล้วก็อาจจะต้องตัดมากกว่า หนึ่ง ชุดขึ้นไปนะตัว Master Tailor เองเนี่ยก็จะได้เข้าใจด้วยว่าเราใช้ชีวิตยังไง แล้วเรารูปร่างเป็นยังไง แล้วก็เราอยากได้ชุดสูทแบบไหนที่เหมาะ เขาจะได้เข้าใจครับว่าเขาควรจะต้องตัดแบบใด แล้วก็เขาจะได้เก็บรายละเอียดได้มากขึ้นและดีขึ้นกว่าชุดแรกที่เขาตัดเนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งละกันของการตัดแบบ bespoke สูทนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามละกัน คือคำว่า bespoke เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า มันคุ้มค่าจริงไหมต่อการตัด หนึ่ง ครั้งนะ อันนี้โดยสรุปเลยแล้วกันนะครับ คือถ้าคุณสามารถตัด bespoke สูทได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนที่คุณจะกระโดดเข้าไปตัดแบบ bespoke เลยเนี่ยอาจจะต้องตอบคำถามทั้งหมด สี่ ข้อนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อย่างที่ หนึ่ง เลยคือ คุณแน่ใจหรือเปล่าครับว่าร้านที่คุณเดินเข้าไปหรือว่าห้องเสื้อที่คุณเดินเข้าไปเนี่ยเป็น bespoke สูทจริง ๆ อันนี้อาจจะเป็นข้อที่ต้องคิดนิดนึงครับ เพราะว่าแต่ละร้านครับเขาสามารถเขียนว่าตัวเองเป็น bespoke tailor ได้ง่ายๆครับ เพราะมันเป็นแค่ตัวอักษรนะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเขาเป็น bespoke tailor หรือเป็น master tailor จริง ๆ สามารถเขียน pattern จริง ๆ แล้วก็สามารถตัดเย็บด้วยมือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้จริงหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องลองศึกษาหาข้อมูลนิดนึงนะครับว่าห้องเสื้อห้องนี้หรือว่าร้านสูทร้านนี้เนี่ยตัดแบบ bespoke จริง ๆ หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในร้านแบบ bespoke สูทแต่ว่าเขาไม่ได้เป็น bespoke จริง ๆ คือไม่มีการ fitting วัดตัวแล้วออกมาแล้วมีกระดุมเลยตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ideal ของ bespoke สูทจริงๆนะครับ ideal จริงๆนะครับเวลาเราเข้าไปในร้าน bespoke สูทหรือ bespoke tailor นะเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักหรือได้เจอกับ master tailor นะครับคนที่วัดตัวให้เราก็ควรจะต้องเป็น master tailor แล้วเราควรจะต้องคุยกันครับว่ารูปร่างของเราเนี่ยมีอะไรผิดแผกแตกต่างจากสัดส่วนปกติบ้าง หรือถ้ายืน posture เราเป็นยังไง เพราะว่านี่คือสิ่งที่ Master Tailor เป็นคนมองเห็นครับ แล้วเขาอ่ะจำเป็นที่จะต้องปกปิดจุดอ่อนพวกนี้ให้เราเนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาควรจะต้องคุยกับเรา แล้วคนที่เป็นคนวาด pattern หรือคนที่เป็นคน cutting เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เพื่อจะได้เห็นครับว่าสัดส่วนของเราเป็นยังไง การใส่ชุดสูทของเราเป็นยังไง อันนี้รวมถึงการ fitting ด้วยนะครับ first fitting เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ แล้ว Master Tailor ควรอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับจะได้เห็นว่าชุดหลังจากฟอร์มออกมาแล้วเนี่ยได้อย่างที่เขาคิดหรือเปล่าเป็น ideal สูทอย่างที่เขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อคุณจริง ๆ หรือเปล่านะนี่แหละคือสาเหตุที่เราเลือกตัดเป็น bespoke เนี่ยเพราะเราซื้อประสบการณ์และเราได้สิ่งที่ตาของ Master Tailor คนนี้ที่อยู่กับสูทเนี่ยมันยาวนานหลายสิบปีเนี่ยเป็นคน shape เราขึ้นมาครับว่าจุดอ่อนจุดเสียของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเขาจะลบจุดอ่อนจุดด้อยนั้นยังไงเนาะสองครับคือคุณมีเงินมากพอที่จะ spend หรือเปล่า คือชุดสูทแบบ bespoke ครับมันจะแพงกว่าชุดสูทแบบอื่นเนาะอย่างเช่น ready to wear หรือ made to measure เนี่ยก็จะมีราคาที่ถูกกว่า bespoke สูทเสมอนะครับแล้วก็ bespoke สูทที่ดีเนี่ยอาจจะเริ่มต้นหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะครับหลายๆ คนเลยรู้สึกว่าแบบเออชุด bespoke เนี่ยค่อนข้างราคาแพง แต่ว่าคำถามนี้อาจจะต้องตอบตัวเองให้ได้ครับว่าเรามีเงินพร้อม spend หรือเรากัน budget ของตัวเองไว้สำหรับ bespoke สูทแล้วหรือยังนะครับการ spend หลักแสนถือเป็นเรื่องปกตินะในวงการ bespoke สูทนะครับถ้าเกิดเป็นห้องเสื้อต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย budget ครับถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณควร consider เนอะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการ spend เยอะขนาดนั้นนะครับกับชุดสูทหนึ่งชุดเนี่ย bespoke สูทก็อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับข้อที่สามครับคือเรื่องเวลา อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างหลีกเลี่ยงไม่ได้ละกันกับการตัดสูทแบบ bespoke นะครับบางเจ้าใช้เวลายาวนานถึงปีครึ่งก็มีนะครับหรือบางเจ้าใช้เวลาเป็นปีเลยก็มี มันขึ้นอยู่กับว่า detail ต่างๆ หรือว่าการฟอร์มตัวของชุดสูทบนตัวคุณเนี่ยมันได้อย่างเขาตั้งใจให้มันเป็นแล้วหรือยังนะครับ bespoke สูทเลยใช้เวลาในการผลิตที่ค่อนข้างยาวนานนะโดยเฉพาะยิ่งเป็นช่างสูทหรือห้องเสื้อที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วเขาบินมาที่เมืองไทยเนี่ยการเข้าเข้าออกระหว่างประเทศเนี่ยก็อาจจะต้องกินเวลายาวนานขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสูทแบบ bespoke เนี่ยจำเป็นต้องเผื่อเวลาไว้นานๆเลยเนาะสมมติว่าคุณจำเป็นต้องใช้ชุดสูทในอีก สาม เดือนข้างหน้า bespoke สูทอาจจะไม่เหมาะนะครับ ลองดูครับเงื่อนไขเรื่องเวลาเนี่ยถือเป็นข้อที่ สาม ที่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณตอบได้จริงๆเนี่ยว่าผมไม่ได้รีบ ผมอยากใช้อีกปีหนึ่ง bespoke สูทก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีและน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ข้อ สี่ ครับ ข้อสุดท้ายคือต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ครับว่ามันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หมายถึงว่าสัดส่วนร่างกายของคุณเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องตัดแบบ bespoke จริง ๆ หรือเปล่าเนะเพราะว่าณปัจจุบันครับในขณะที่ bespoke สูทเนี่ยเป็นที่พูดถึงเยอะเนี่ยวงการ ready to wear กับวงการแบบ made to measure เองก็พัฒนาตัวเองได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายความว่าเราสามารถเลือกหาเสื้อหรือเลือกหาแจ็คเก็ตหรือกางเกงที่เป็น ready to wear ที่ดีได้นะปัจจุบันเนอะรวมไปถึง เอ็ม ที เอ็ม หรือ made to measure เนี่ยเราสามารถใส่รายละเอียดให้ใกล้เคียงกับ bespoke ได้ประมาณหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องกลับมาถามตัวเองก่อนครับว่าเราใส่ ready to wear แล้วเรารู้สึกมันไม่ฟิตเราขนาดนั้นหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันอาจจะต้องการ adjust เพียงเล็กน้อยนะ เอ็ม ที เอ็ม ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า แล้วใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่าด้วยซ้ำครับผมอาจจะไม่ตอบคำถามทุกคนนะแต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ buy the best that you can afford นะหมายถึงว่าซื้อสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถ afford มันได้ละกัน สามารถ spend กับมันได้ สามารถใช้จ่ายกับมันได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือก option ไหนก็ตามครับ ผมคิดว่าเมื่อคุณเก็บตังค์แล้วเลือกซื้อสิ่งที่ดีที่สุดนะจำนวนเงินที่คุณรู้สึก happy ที่จะจ่ายแล้วกัน อันนั้นอ่ะคุณจะได้ชุดสูทที่ดีที่สุดในเวอร์ชันที่คุณยอมรับมันได้แล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดคุณมีตังค์มากพอที่จะ spend กับ bespoke เนี่ยผมคิดว่าการ go for bespoke เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเสมอนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ชุดที่ match กับตัวเอง แล้วเป็น sizing ของตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถไปถึงจุด bespoke ได้ต่อคำถาม สี่ ข้อข้างต้นที่ผมพูดไปได้ยากนิดนึง option อย่าง เอ็ม ที เอ็ม หรือ ready to wear เนี่ยยังเป็น option ที่น่าสนใจอยู่ณปัจจุบันครับ แค่อาจจะต้องมองหาแบรนด์ที่เข้ากับตัวเรา อาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มอีกนิดหน่อย ทั้งหมดทั้งมวลครับ ผมเชื่อว่า bespoke suit ยังมีความคุ้มค่าอยู่ในตัวค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณอินกับคำว่า craftsmanship นะครับ แล้วก็มีเงิน spend มากพอ แล้วก็สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมด สี่ ข้อข้างต้นที่ผมพูดไปเนาะ ก็จบไปแล้วครับ หวังว่าผมจะอธิบายบางส่วนบางอย่างของคำว่า bespoke ได้บ้างนะ แล้วก็เผื่อว่าใครก็ตามที่กำลังจะตัดสินใจตัดอยู่เนี่ย แต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจครับว่าตัวเองเนี่ยควรค่าที่จะลงทุนกับ bespoke หรือเปล่านะ อันนี้อาจจะช่วยให้คุณค้นหาคำตอบเจอบ้างนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะเหมาะกับการตัด bespoke ก็ได้นะ หรือถ้าคุณไม่เหมาะกับการตัด bespoke เนี่ย คุณอาจจะ go for เอ็ม ที เอ็ม ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไหล่ไม่เท่ากัน หรือว่ามีสัดส่วนที่ไม่สามารถใส่สูทปกติได้ หรือว่าชุดสูทที่เป็นแบบ fitting garment ได้เลยนะครับ ผมคิดว่า best bet ของคุณเนี่ยควรเป็น bespoke suit นะ เพราะฉะนั้นลองเอาไป consider ดูครับว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย แต่มันจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการรอคอยแล้วกันนะ